สวัสดีครับอูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแพรค่ะ
ใครจีบใครก่อนคะ
ถ้าเป็นฝ่ายจีบจริงๆก็น่าจะเป็นผม แต่ถ้าเขาหยอดอ่ะเขาก่อน เขามาหยอดก่อน <laughs>
มั่นมากค่ะ
ใครใช้เงินเก่งกว่ากัน
โอ้โหคนนี้เลยค่ะไม่ต้องพูดถึง
รู้ตัวครับ อันนี้รู้ตัว
สุดยอด
ใครขี้งอนที่สุด
โอ้ ค่ะ
อะไรก็คือ
เล่าเหตุการณ์ได้ไหมคะ
งอนทุกเรื่องค่ะเล็กๆน้อยๆก็งอนจริงๆเป็นคนนิสัยเหมือนผู้หญิง
ใจบาง
ใช
เก็บรายละเอียดทุกเม็ด
่
เวลาเดินทางส่วนใหญ่ใครเป็นคนขับรถคะ
โอ้
นี่ครับ คนขับตัวจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้แฟนขับเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องมานั่งลุ้นทุกลูกระนาดนะว่าจะหัวทิ่มเมื่อไหร่ ก็เลยต้องขับเองดีกว่านะครับ
ใช่
ซื้อรถส่วนใหญ่ใครเป็นคนเลือกคะ
นี่ฮะ
ใช่คนนี้จะเป็นคนเลือกเรามาถามค่ะ
เพราะว่าอันนี้จะแบบไปกรองมาก่อนว่ารุ่นไหนเราสนใจเฮ้ยไม่เท่านี้สภาพนี้ทะเบียนอะไรเงี้ยคือแบบดูรวมๆก็จะเป็นผมครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบให้แพรเขาแบบช่วยเคาะเคาะอีกทีนึงครับ แต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าเขาเคาะไม่ตรงเราก็บังคับ
เอาก็เอาแบบที่เขาอยากได้ค่ะ
บังคับ
ขับรถเดินทางไกลใครหลับก่อน
ไม่มีใครหลับเลยค่ะ
ไม่มีใครหลับครับนั่งไปด้วยกันครับ
ใช่ นั่งไว้ด้วยกัน
ใช่ครับ
อยากรู้รถในฝันของทั้งคู่ค่ะทั้งที่ชีวิตนี้ต้องมีให้ได้เลยค่ะ
เอาแบบมีได้จริงก่อน อยากได้
เมื่อกี้ไง
Ford Mustang
โอ้
<laughs> เอาในฝันไงในฝันที่แบบว่าคิดว่ามีได้ไง
อ๋อ
ถ้าแบบว่าเพ้อฝัน
แค่ฝันเพ้อฝัน
ถ้าเพ้อฝันเนี่ยคือแลมโบแต่ถ้าอันเนี้ยคือแบบว่าอ่ะเราก็อาจจะไหวในอีกสัก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เคยเห็นเหมือนที่ The W Auto มี Ford Mustang แล้วราคาแบบเฮ้ยตอนนั้นเห็นอยู่แบบโอเคเลย แต่ว่าติดที่เราถอย GLC ไปก่อนว่าเราครอบครัวก่อนแล้วเดี๋ยว Passion เอาไว้ที่หลังไง
จริงๆของแพรก็แค่อ่ะก็อยากได้พอช ใช
อ๋อ
มีหลาย่รุ่นนะ
911
เออ <laughs> แค่ฝันนะคะแค่ฝัน
อ่า อ่า